ครับ ลงมาครับ เบิ้ลเดิน walk corner knee ไปเดินอีกรอบครับไป leg curl U shape double ไป เดี๋ยวครับขาซ้ายเบิ้ลแล้ว V V สี่ทิศครับหนึ่ง สอง สามทัดซ้ายขึ้น double ครับ ลงมาไป เดินไปสองรอบเดินรอบแรกรอบสองทับขา leg curl U ครับไป เตรียมขาขวาเบิ้ลขาขวาเบิ้ลแล้ว V สี่ทิศหนึ่ง สอง สามก้าวขวา step knee L ชุดสอง อีกสองครับ grapevine zigzag ขาขวา ไป ยกเข่าลงมาครับสี่สามขาขวา three way สองรอบ อีกรอบครับ ดีครับ lock back สี่ครั้งสี่ อีกสอง double step knee ไป L สี่ สาม สอง grapevine zigzag ไป ยกเข่าลงมาสี่ขาซ้าย three way สองรอบไป ดีครับอีกรอบครับไป lock back สี่ครั้งสี่ อีกสอง double lock L ชุดสามเดินสองเก้า stop ครับไป stop อีกรอบครับ stop chassé L back ครับ leg curl สองขึ้นมา เตะอีกสองยับเท้าสี่ squat baby ครับ มาร์คขออีกรอบครับ ล็อก L ข้างซ้ายไป ขาซ้ายเดินสองเก้า stop ไป อีกรอบครับ chassé L ไปไป leg curl สองครั้งก้าวเตะ ย่ำดีครับ squat ขาขวา baby สองรอบ อีกรอบแล้วเริ่มชุดแรกใหม่ ดีครับ touch forward ชุดแรกเบิร์ด ลงมาไป เดินไปใหม่เดินไป อีกรอบอีกรอบ leg curl U shape ดีครับเตรียมเบิ้ลขาซ้ายห้าหกเจ็ด V สี่ทิศไป สอง สามขาซ้ายทัดขึ้น ไปเบิ้ล ลงมา ได้แล้วขอเสียงเดินเดินไปให้เสียงไม่ได้กำลังนั่งในใจอยู่ leg curl U เตรียมขาซ้ายขาขวาเบิ้ลห้าหก V สี่ทิศหนึ่ง สองเตรียมชุดสองก้าวขวา step knee L สี่ครั้ง อีกสอง ขาขวา grapevine แซกขึ้นไปซิกแซก ยกเข่าลงมาครับ ขาขวา T-way T-way march อีกรอบครับ Lock back สี่ครั้งครับสี่ อีกสอง double step D L ไปสี่ อีกสองครั้ง grapevine zigzag ไป ยกเข่าลงมาสี่ขาซ้าย T-way สองรอบ อีกรอบเดียว Lock back สี่ครั้ง อีกสอง double ชุดสาม lock L lock L back เดินสองก้าว stop สองรอบ อีกรอบเอวเอว chassé L leg turn สองขึ้นมา ดีครับเตะสองยับสี่ครั้ง squat ครับ Baby ไป ดีครับอีกรอบครับ ดีครับ lock L back ไป เดินสองก้าว stop ครับ อีกรอบครับไป chassé L back leg turn สอง ไปเตะสอง ยับ squat ดีครับ baby ไป ดีครับอีกรอบครับเริ่มชุดแรกขอฝั่งเดียวชุดพักไปเปิด ลงมาครับ เดินไปเดินไปเดินอีกรอบครับ Leg turn U ดีครับเปิดขาซ้ายแล้ว V V สี่ทิศไป อีกสองแล้วชุดสอง step D L สี่ อีกสองครับ grapevine zigzag grapevine zigzag ไป ยกเข่าลงมาสี่ไป T-way march T-way อีกรอบครับไป Lock back สี่ครั้งสี่ อีกสอง double ชุดสาม lock L back ไปเดินสองก้าวมา stop หมุนได้หมุน อีกรอบครับ Chassé L leg turn สองขึ้นมาพักหนึ่งเตะอีกสองยับ squat slide baby ดีครับอีกรอบไป พัก forward ชุดแรกไปเปิด ลงมาครับ เดิน walk นี่ไป อีกรอบครับ Leg turn U leg turn U เตรียมขาขวา double ครับห้าหก V สี่ทิศครับไป เตรียมขาขวา step D L step D L สี่รอบ อีกสองครับผิดทางผิดทางไป grapevine zigzag ไป ยกเข่าลงยกเข่าไป T-way T-way ไป march อีกรอบ Lock back สี่ครั้ง สี่ อีกสอง double lock L back lock L back เดินสองก้าว stop อีกรอบครับ chassé ได้กันหรือยัง leg curl สองครั้งหนึ่งสองเตะสองยับ squat เด็กครับ baby ไป อีกรอบครับ ขอเริ่มชุดแรกครับ ขวาใหม่ครับขึ้น เปิด ลงมา walk knee walk corner knee อีกรอบครับ leg curl U shape double ดีครับขาซ้ายห้าหก V สี่ทิศไป สอง สามซ้าย step knee L สี่ อีกสองรอบเหนื่อยไหม grapevine zigzag ไป ยกเข่าลงมาหมุน Three-way สองรอบ อีกรอบเดียว ไป lock back สี่ครั้ง อีกสอง double ชุดสาม lock L back เดินสองก้าวมา stop เด็กครับ อีกรอบเดียว Chassé L back leg curl ขึ้นมาสองครั้งเตะอีกสองยับย่อขาซ้าย ready ไป อีกรอบครับ ขาซ้าย touch forward สุดท้าย ลงมาครับไป walk corner knee ไป อีกรอบ อีกรอบ leg curl U shape เตรียมขาขวาเปิด V สี่ทิศขาขวาไป อีกสอง step knee L อีกหนึ่ง step knee L ไปมันไม่ให้ฉันหยุดเลยไปไปไป grapevine zigzag ข้างขวา ไป ยกเข่าลงมา knee up three-way march ไป อีกรอบครับ Lock back สี่ครั้ง อีกสอง double touch lock L back ชุดสุดท้ายเดินสองก้าว stop อีกรอบครับ Chassé L leg curl สองครั้งเตะสองยับ ย่อ ready ไป ยับ mambo หายใจเข้าลึกๆ shake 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 ขอเป็นวิดีโอครับ